ตัวเดียวกันเลย
เอาไปเลยไปแจกญาติโยมเขาผู้ใดอยากซื้อก็ ลองลองเบิ่งมันตามที่คนอันนี้เนาะไปสิไปฮู้ว่ามันสิ ถือบ่ถือแต่ว่าคิดว่าเจ้าของมันก็ถือซุงวดอยู่แต่ว่ามันบ่ถือ
เพราะ เอ๊ะ แม่นครับผมจำได้ตั้งแต่ออกพรรษาเนาะ
แม่น
ออกพรรษาบ่หรือเข้าพรรษา ตั้งแต่ออกพรรษามาเนาะ
ออกภาษามาบอกสามโตแน่ยังแน่มันสลับบ่ถือ
ถูกทุกงวดเด้
ถือทุกงวด
ถ้าบ่สามตัวบนกับสองตัวล่าง
แม่น
งวด
ก็สองตัวบน
แล้วก็สลับกันอยู่นี่แหละ ไอ้ที่ว่าฝันเห็นโลงศพนี่ฝันเมื่อใดครับหลวงตา
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
แม่นเมื่อคืนใกล้สิไปใส่บาตรนั่นว่าเป็นโลงศพนี่เป็นไม้ไผ่ได้เอาไม้ไผ่ได้เฮ็ด
เอาก่อนตื่นสิไปบิณฑบาตครับ
แม่นบอกว่าต้องไปใส่บาตรไอ้ งานงานศพ
อ๋อ
งานร้อยวัน
ประมาณตีตีห้า
ของหลวงปู่มวลบาทตะม่อนหมู่เสา
อ๋อครับตีสี่ตีห้านะครับเนาะ
แม่นที่สี่สิงหานี่แหละแต่ว่า ก็ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะพอหลวงตาก่อนที่ลุกทำวัดนี่ก่อนไหว้พระก็เลย ฝันตัวนี้มันจะเว้าอยู่ว่า มันก็มีฝามัน เป็นตัวโล่งแล้วก็เอาฝาฝาฝาไม้ไผ่ไปสอด สอดไว้อัด โล่งจังน้อยจังสี่มันคือว่ามันทนได้นี่คุณว่า
อืม อันนี้บอกกับไผบอกกับไผครับ
ว่าก็พุ่มฝันเลยกับมูเลยแต่พอไปยืนมันมันคือว่าอะไรอยู่
อ๋อ เขาเอาไม้อัดมาเฮ็ดเฮ็ดเป็นโลง
แม่นมัน
ครับ
มันไม่ไหม้เลยได้มันเป็นสีคือไม้ไผ่นี่นะ
อ๋อครับ
สีขาวๆคือไม้ไผ่
หลวงตาก็เลยว่ามันสิทนบ่
มันสิทนบ่ล่ะตัวนี้มันทนเพิ่นว่ามันทนเพราะเพียงไอ้แค่เอาไปเผาซื่อๆนี่นะเพิ่นว่า
อืม
มันเป็นศูนย์คักว่า
มีมีศพบ่ครับ
บ่เปล่าเลย
มีแต่โลงซื่อ
บ่ท่านใดใส่บ่ฮู้ว่าไผตายบ่ท่านไม่มีว่าคนตายแต่ว่าเฮ็ดโลง
ๆความฝันนี่อยู่ไสครับนี่
นี่ฟันอยู่กุฏทางในกุฏ
หมายถึงว่าโลงศพก็
อยู่
ตะอยู่วัดนี่
อยู่วัดนี่
อ๋อ
คิดไว้ซื่อๆบ่ว่ามันบ่แม่นหน้าโลงศพเจ้าของคิดว่าในทางในก็เต็มอยู่แล้วยังห้าสิบสอง ห้าสิบสองโลง
อ๋อหมายถึงว่าหลวงตาบอกเขาว่าอยู่ในวัดนี่มีมีโลงหลายแล้ว
มีโลงรายแล้วทั้งห้าสิบสองพุ่น
ห้าสิบสองโลง
เออว่าจะนี่มันไม่ไผ่เอาว่าหยังมันก็ผุโอ้ยมันเอาไว้ตัวเนาะ
อืม อืม
มันเฮ็ดเพิ่มเติมหยังของบ่คือว่า
หลวงตาบอกในฝันว่ามีห้าสิบสองโลง
เออห้าสิบสองโลงนี่มันอยู่ในทางในศาลาใหญ่
ไอ้แล้วในศาลาปกติอยู่นี่มีมีจักโลงครับ
โอ้จะเหลือสไลด์บุนี่บ่พอเพิ่นเอาออกไปเรื่อย
อ๋อ
ตะกี้จะใหม่ๆมันจะปีกายปีก่อนแต่เพิ่นมาถวายทั้งห้าสิบสอง
อ๋อแต่แต่ตอนนี้คืออาจจะบ่ฮอด
โดนแล้วเออมันโอ้ยสิสิฮอดจังไดมันเหลือสไลด์บ่ฮู้ปะลง ว่าไป
หาห้าสิบสองโลงบ่
ห้าสิบสองโลงลงบ่
โลงหาสิบสองโลงกับหาหนึ่งบ่ <laughs> อวยมาแต่หาหนึ่งเออ
หนึ่งหาคันมันบ่ต้องไปเป็นหาหนึ่งหรอกให้ให้ให้เลขหนึ่งอยู่กลาง
อืม
คันไว้ละสองตัวให้เลขหนึ่งออกก่อนให้ให้เลขหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งสามสี่ บ่มีดอกว่าเลขหนึ่งที่อยู่ อยู่ทางคุณมันสิอยู่กลาง หาหนึ่งไปเลยโอนหนึ่งหาไปเลย
หนึ่งหา
แมน
หนึ่งอยู่หลักหลักสิบ
หลักสิบ
อืมครับ แต่ว่าไอ้ศพเนี่ยคือยังไม่ได้ใส่โคนแต่ก็อาจอาจจะบ่เป็นศูนย์เนาะ
บ่ทันมีเลย
แต่ว่าโลงนี่เป็นสี่แท้ๆเลย
แต่ โลกนี่เลขสี่ มีฝาพร้อมไหม
มีฝา
คันมีฝาฝาอันหนึงนี่หลวงตาจะมั่นใจหนึ่งหนึ่ง ฝากับฝาบ่แม่นฝาปิดเลยได้ฝามันก็เป็นตีเป็นสี่เหลี่ยมจะเป็นฝาอันหนึงคนละชิ้นนะ
โล โล โลโลโลตาตีโลงอย่างนะ
ลง ลงไม้ไผ่
ตี โลงเป็นสี่
ลงเป็นสี่
แล้วก็ฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่งอันหนึ่ง
โลโลตาเป็นหยังครับ
หลวงตากับฝาเป็นเหล็กหนึ่งสิหนึ่งสี่เห็นบ่
หลวงตาเป็นแปด
หลวงตาก็เป็นแปด
แปดหนึ่งสี่
มั่นใจเลขหนึ่งเอาคนมาวิ่งวิ่งหนึ่งไปเลย
แปดหนึ่งสี่เลย
หลวงตาหนึ่งสี่คัก
อ้าว หนึ่ง
หนึ่งแปด
แต่ว่า
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหาโล่งหมด
แต่ว่าหนึ่งสี่มันออกแล้ว
ออกแล้วก็บ่บ่ฮู้แล้วเนาะแต่ว่ามันก็กันกันไว้ก็ดีคือกันเด้อ
แต่ว่าถ้าผมผมตีให้เนาะก็เป็น เป็นแปดหนึ่งสี่เพราะว่าตา
แปดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งหรือสี่แปดหนึ่งบ่
เออ
สี่สี่หนึ่งแปด
แม่นครับพอโล่งโล่งมาก่อนเนาะ
แมน
โล่งแล้วก็ฟ้าแล้วก็ลงตาสี่หนึ่งแปดนะ
แมน เอาแน่เด้อล่ะ
อืม
ตัวนี้ล่ะแมนแล้วคือซอย
อันนี้คือผมตีเลขสามตัวผมมักตีเลขสามตัว
ซอยแก่ให้กันแน่
<laughs>
อีหลีอีหลีอีหลีตัวนี้แมนแล้ว
เพราะหลวงตาเป็นพระดิ
มันเขาแล้วเขาแล้วครับ
อืม
แมนนี่
หลวงตาเป็นคนฝันนะครับ
นี่
อ่า
นี่นี่สี่สี่
งามอยู่อัน
ถึกแล้วนี่ละมันเลขที่ได้เงิน นี่ว่าสิ นี่ นี่การไว้เลข คัน นี่สี่ก็ได้นี่ เอาสี่เลย
อ๋อนี่ แต่เลขสามตัวตัวเดียวเลยนะครับเนาะ
โดยโทนๆเลยนี่กันว่าอยากได้ตัวนี้ก็เอาสีละนี่ นี่
อืม อ่าสามหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ขันมามาสี่ได้บัดอีกเลขหนึ่ง
อืม อันนี้เลขความฝันฝันเห็นโลง
อืมขันแปดนี่มันขันแปดอยู่ขันแปดมาแล้วมันมันสิบ่ไปอยู่หน้าเลขแปด นี่เพิ่น มันสิอยู่หลังเพิ่นเลขแปดสิออกหน้า
แต่แต่ถ้าว่าถึงกับเลขสามมันก็เท่ากับเลขแปด
แม่น
มันก็ตัวเดียวกันเนาะอันนี้คือหลวงตาตีเพื่อตีกลับไปให้
แม่น ที่กลับไปให้
หาสามหนึ่งกับสี่หนึ่งแปด
แม่น
ไอ้หนึ่งแปดนี่คือ หลวงตาตัดมาให้เลย
จัดมาให้แล้ว
หนึ่งแปดหนึ่งห้า อันนี้เลขความฝัน
มันมันอยู่ในระหว่างนะตัวนี้วิจักมันเป็นบนหรือเป็นล่างแต่ว่ามั่นใจเลขล่างคือตัวนี้
ครับอืม ฝันเมื่อคืน เรื่องความฝันนี่ที่ว่าบอกบอกกับคนเฮ็ดโลงน่ะหูจักบ่ครับ
บ่บ่ฮู้จักไผเพราะคนเลย
<laughs> หูจัก
มันเว้าเห็นบ่เห็นเห็นบ่เห็นหน้าเพิ่นนำน่ะก็เห็นแบบ มันบ่ให้เห็นหน้าคือเฮ็ดอยู่ใน ในเมืองใดดอกในผีผีจังได๋จะบ่ให้เห็นผู้ใดเลยว่ะ
แต่ว่าขับขายขับข้าน่ะคืออยู่ในวัดแท้ๆ
ขับคายขับคายอยู่ในวัดแท้ๆล่ะว่ามันเตียงว่าเฮ็ดมาหยังว่าโลงมันเก่าพอแห้งแล้วโลงก็มีพอแห้งแล้วสุเขาว่า
อืม อืม
เอาดอกลงไม้ไผ่มันสิคือจังได๋ไม้ไผ่มันก็อ่อนแอแหล่เลยว่าใส่คนไปมันก็บิดเบี้ยวไปที มันบ่บิดลงตามันแข็งตัว ไว้โดน งามเองตัวเออไปว่าเฮ็ดโลงไม้ไผ่มันสิคือบ่เว้ยว่า
แต่ว่าสี่สิบนี่คือสิบ่มาหรอกครับเนาะ
โอ้สี่ศูนย์นี่คันแม่นดึงนี่คือสิดึงปันดึงขาเก่าแล้วบ่มีมา
เพราะว่าปีที่แล้วยังบ่มาเพราะเธอเลยศูนย์สี่สี่ศูนย์
บ่มาเลยถ้ามากระจอบร้อยมันก็มีสี่ศูนย์มันก็ต้องมีสองสี่คุณ
อืม
สี่สอง
เพราะว่าถ้ามีศพคนตายก็สิใส่ศูนย์อยู่แต่นี่บ่มีคนตาย
สี่ ศูนย์นี่มันศูนย์มันมีอยู่ ว่ามันหลายงวดนี่หลวงตา คิดเลขไปมันหลายโพดตั้งแต่หลวงพ่อนั้นเรามาอยู่เราก็เอาเลขเรามาแซงนำมานี่เจ้าของก็
อืม
คำนวณเลขเจ้าของผิดแน่ยังแน่ไปแต่ว่าเจ้าของเอาแต่ของเจ้าของล่ะเขาสิบอกจังไดก็สร้าง
อืม
เลข เลขมันสิมาของของเพิ่นมันสิคือกันอย่างซี่ ห้า สี่นี่เลขสี่
งวดนี้บ่ครับ
เลขเพิ่นแม่น
มันก็ตัวตัวเดียวกันเลยเด้อ
ตัวเดียวกันกับของหลวงตาบัดนี้หลวงตาเอาก็จะเอาเลขตัวนี้มามาใส่นำกันเนาะบาดนี้เจ้าของก็ว่า คันตัวนี้มันมีสามหนึ่งแปด มันก็คิดมันก็สิบ่ผิดกันบ่เลขมันสิบ่เถียงกันบ่
อืมของของของหลวงตาก็ได้หาหนึ่งแปดเนาะ
ห้าหนึ่งแปด
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยความฝัน
แปดแปดหนึ่งห้า
ความฝันมันกับแปดหนึ่งหาตัวเดียวกันเลยมัน
แม่น
นี่มีหนึ่งแปดหนึ่งหา
ก็ปีที่แล้วออกหนึ่งห้าเก้า
ก็จะว่างวดที่แล้วหนึ่งหาหนึ่งห้าเก้า
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะแต่ว่างวดนี้หลวงตาให้
อืม
ห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
มันก็ตีหนึ่งห้าแปดลดลงตัวหนึ่ง
หนึ่งห้าแปด ลดลงแต้มหนึ่ง
ลงแปดหนึ่ง
ก็นั่นแหละหลวงตาอาจจะมาเลขลดลงก็ได้หลวงตา จากห้าแปด จากห้าเก้า
อ๋อลดอยู่ลดอยู่
เนาะครับเนาะ
เลขตัวนี้บ่มีขึ้น มีแต่ลดลงเพราะว่า มันสิลดมาตามดวง
อืม
มันตามดวงดวงปีดวงปีนี้ดวงปีนี้มันต้องลดลง เพราะเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีนำแล้วก็มันก็ มันมีปัญหาเรื่องในว่างนำบัดนี้มันก็สิลดลงมาอยู่
มันก็สิหนักกว่าปีที่แล้วอีกได้ผมว่าปีนี้
แม่น ลดลด ขาดทุนอยู่
<laughs>
<laughs> ปีนี้มันลดลงเฮาบุกเอาเลยเต็มที่แล้วนอกเต็มๆไปเลย
อืม อาศัยแต่ถือเลขแล้วบัดนี้
แม่น
อืม
ไปเบิ่งใน เดี๋ยวออกไปเบิ่งในบันได
บ่อ่าต้นไม้บ่ครับ
บ่แล้วหลวงตาเขียนไว้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
หลายปีเลยเด้
อืม
กำลังคิดเห็น ตอนนั้นมันมันสิเป็นพศสอง ห้า ห้า นี่
เก้า
ออกทั้งสามตัวเลยว่าหันมันออกสิ
หลวงตาเคยถือตัวเลขท้ายสามตัวนี่สองห้าห้า
หลายปี ถือว่า
ที่ว่าพอกันอยู่กระท่อม
แม่น
อืม
นี่
ห้าเก้า
ขอบคุณมามาสิ
ห้าห้าเก้ากับเลขทะเบียนรถผมแล้วของผม
แม่น
หกห้าห้า อืม
นี่ นี่ให้ให้อุ่นไว้ตัวนี้กันวันกันกันคนอื่นเขามาหลายนะ ยันหลวงตาแซงมันบ่มั่นใจของหลวงตาก็ไปมั่นใจคนอื่น ตัวนี้มันหาที่สองหกสองสิบห้าห้าก็ยกเอาแต่แค่นี้ก็ได้
ครับ
ตัวนี้แหละพศนี่แหละ
แต่ว่าบอกถึงว่าเลขความฝันของหลวงตากับเลขคำนวณของหลวงตาเนี่ยก็ตัวเดียวกันเลยเนาะบอกถึงเลยเนาะ
ตัวเดียวกัน มั่นใจแห้ง
สี่หนึ่งแปด
งวดนี้
หนึ่งแปดหนึ่งห้านี่ตัวเดียว
เอา มันมันซอยเว่ากันเอานะคือว่ามีผู้สักสิ่งหลวงตาว่า ออกพรรษามาหลวงตาสินอกเอาเงินล้านมันบ่ได้ หลวงตาว่ากันออกพรรษามาแล้วหลวงตามีดวง
ก็บ่
บอกเลขบ่ค่อยผิดหรอก
ก็บ่แน่ได้หลวงตาก็ยังลอตเตอรี่ก็ยังเกือบ
เกือบ
สามตัวท้ายเห็นบ่
ได้อยู่ตัว
หนึ่งหกเก้าเนาะ
เท่านั้นที่เพิ่นได้มากก็ใส่นี่ได้มันได้สามตัวท้าย